สบายดีสุก,กูสุขคนมานี้เขาครัวเนาะตางมดถั่วตัมถั่วตามงหมถัวตั้มดปถีถั่วักวเน่าคือหมากนึ่คือใหญ่ใหี่นน,น,นอง นางพีอเนาะอย่างนังคู่พายคือแหงเท่าไหรบตกมถั่วปลาแดดตัวปลาแดกตูใส่ปลาแดกตัวแดงๆดอดขนาดเป็นอะไรปลาแดกเข้มบ่เข้มแห้งบ่ะเข้มะกินข่าปั้นกินข้าเศ้าต้มถั่วสิปั้นกินข้าวเศร้าไปเกี่ยวข่าวพี่นอง

<laughs> นางบอกเมหมืชนฉนรหนนูนอ,อ <laughs> <c oughs> นูยังพอหนะ <laughs> <c oughs> นูขอบคัวนูเฮือ <laughs> นนูขอบคัวนูสิงนนูเฮือนพี่น้องพอเราก็บอกค่ะนูขอบคัว <laughs> ชุกละลอยนี่นะเ <c oughs> น,น,น, <c oughs> นยยี่เฮื <c oughs> นอนเห็นกันนี่เฮือนได้นูเฮือนเห็นหรเราอะนูขอบคั <c oughs> ว เราเอาแบบโบราณนาะคขอบคัวไปอันนี้จะทำแทะอันอย่างอย่างนังได้นะพี่ไปอย่างนี้จะาัวแซ่แซ่บโอ้ยิี่ขย็นจนเราเข้าไปสเลยกูไม่ได้ดู ตามกถัวสวดจานพี e, ่น้องตั้ถั่วไปกินข้าวมาเด้นพี่น้องกินข้าวน้ากันมือสกู๊สักคนกินข้าวในการซื้ออย่างนางน้องเนานข้าวันคือข้าวงามแบบนี้อย่างนาง เต็มหอมแล้วมันก็บ่เบิดกันแล้วมันก็นี่เบิดจะนี่ลามเด้อเนาะบ่มมันเด้อพี่น้องเน้องไปใหม่ตักอ่ะพี่น้องกินข้าวเช้าไปเกี่ยวข้าวแท้ๆาบให้กินปแม่ตกับุนัย้อําัวเอามาพักนมสิล่ะนั่น พุกแดงเด้อห้ามเด็ดาคาโตเาเปรุกห้้านพกเขาไปกม่ได้หเอ๊ยกมันยังเทาเอ๊ยอยนเขาเห็นได้ไงอยากนอนชุ่มลุมตอนสากินข้าวสาวไปเห็นวิอร์แข้เกี่ยวเขาหมักมอ่ก มันเขาไม่่ว่ามันอะเด็กหน่อยมันไม่จำเป็นเจ็บแน่แต่มันจะเบานะมันเจ็บอนแกมันนอนโคต้ตัมันนอนพมันเจ็บมันเจ็บพอใส่หัวมันหัวมันม้เบ็ดมันท่างท่างหมดเลยเพชรเหรอเอ้ยตาถั่วถึงคือตำแหน่งะ

ินดตักแตเกิลนะรถน้ำตาดมเนี่ยยินบ่เด็นกก็มาจางซึอซ่ที่เส็จนะก้น้ำแข็งที่หน่วยนึ่งตัวพรีฮะสั่งซื้อได้กับห้ามสบายดีสองหม่มหสู่เก้าเกาแปดห้าสามแปดแปหรือซื้อได้กับห้าสบายดีสอสาขา

ตำบวานสนสในบ้านนองคอกุมบาที่แเมืองสงครในโอกาสวันาบ้านเด้มีกองบรุใหญ่บ้านนองคอก็จบสำนิสกรอนน้อพี่น้องบัสุกคนกำลบ่งมาชมสาวจาราลูกจานาน้องพี่ติดตามมาตลอดขอขบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจน้องบัสุกคนสบายดีพี่น้องวันนี้มีแสงแดดแดดก้าพี่น้องเอนี้